อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะมาสอนอาการทำหน้า Index นะครับให้กับเว็บไซต์เรานะครับตัวอย่างนะครับ เวลาเราเปิดเว็บไซต์มานะครับ มันก็จะเด้งขึ้นหน้าอย่างนี้มานะครับเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ โปรแกรมนะครับ Dreamweaver นะครับในการทำหน้า Index นะครับแล้วก็ไป ที่โปรแกรมนะครับ เลือกที่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อ่า นะครับผมจะนำไฟล์เก่านะครับ ที่ผมเคยทำแล้วเนี่ยปรากฏว่า ขนาดมันใหญ่เกินนะครับ ผมจะลดขนาดลงนะครับผมก็ใช้ไฟล์เก่านะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์เก่าแบบนี้ นะครับ อ่า นะครับแล้วผมก็จะย่อลง ก็จะย่อลงนะครับ อ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับเราจะปรับขนาดนะครับด้านข้างเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับ ให้ไปที่ modify นะครับผม แล้วไปที่ page property นะครับมาเลือกตรงที่นะครับ ตรงนี้นะครับ left อ่า left right พวกอะไรพวกนี้ให้ใส่ศูนย์นะครับ อ่าใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์นะครับ อ่าต่อไปนะครับ background จริงๆเราก็เลือก background ก่อนก็ได้ครับ background จะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สีก็ได้นะครับ ก็จะเอาสีประมาณนี้นะครับแล้วกด apply ครับ กดโอเค อ่าเห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเว็บไซต์ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปรับอีกนิดหนึ่งนะครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคไม่ปรับแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไฟล์นะครับเซฟ นะครับ จริงๆผมเวลาเซฟนี่ให้เราเซฟเป็นอ่า พิมพ์ตามนี้นะครับ index นะครับ แล้วก็เลือก อ่า type ของไฟล์ก็คือ .html นะครับ ก็คือตัวนี้นะ อ่าแล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่าขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ อ่าไปที่ เว็บของเรานะครับ อ่าอันนี้ผมจะใช้ไฟล์วิลา ไฟล์ซิล่านะครับในการเชื่อมต่อกับ อ่าเว็บไซต์ผมนะครับอ่า ก็ไปที่ public เอช ที เอ็ม แอล นะครับอ่าก็จะเจอเว็บไซต์เรานะครับ แบบนี้ ครับหลังจากนั้น public เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปหาไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เป็น dot นะครับ แล้วก็ลาก โยนไฟล์นะครับ หรือจะอัปโหลดไฟล์ก็ได้นะครับ อัปโหลดลงอย่างนี้ โอเคอันนี้คือมันซ้ำกันนะครับก็ไม่เป็นไรมันไปอัปเดตเฉยๆอ่ะทีนี้ลอง กดดูครับ refresh ครับ อ่าเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ หน้า index ตัวนี้มันก็จะมีขนาด เล็กลง นะครับประมาณนี้นะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับส่วนการจัดกึ่งกลางอะไรเนี่ยเราก็ไป เพิ่มเติมกัน กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ